สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกแล้วนะครับผมก็คราวที่เราไปนะครับ เราบอกเลยเดิมเลยนะครับ ว่าเปิดหาตัวละครตัวนี้ไปนะครับผมก็คือ ตัวนี้แหละตัวนี้ใช่ไหมผมจะไม่ผิดกับแบ็คเบอรี่ใช่ป่าวะเราเปิดหาแบ็คเบอรี่ใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะเพราะว่ามันนานมากแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่แบ็คเบอรี่นี่ Candy Drop Cookie เว้ยใช่เขาเราเปิดหา Candy Drop Cookie ไปนะครับซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยเราเปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับผมซึ่งหลังไมค์ไปผมไปเปิดหาเพิ่มมานะครับก็ได้มาถึง3ดาวด้วยกันนะครับผมก็เอามาใช้งานทำให้ผมถึงไปเปิดหาเพิ่มแน่นอนมันมีกิจกรรมหนึ่งเว้ยเป็นด่านนี้นะครับผมเป็น Extreme Boss Challenge เว้ยซึ่งไอตัว Candy Drop Cookie มันได้ buff พิเศษไง buff พิเศษก็คือทำให้ ulti ตีแรงขึ้นนะครับผมก็แบบนะผมก็เลยต้องไปเปิดหาเพิ่มเพื่อมาทำด่าน Challenge นี้นะครับผมซึ่งผมติดอยู่ด่าน12เพราะว่าแม่งยากมากไอเขาก่อนบอสลิงไอลิงกังกูเล่นไม่ผ่านเว้ยคือผมได้ title แค่ title เดียวนะครับผมก็แค่ title อันแรกสุดเนาะอันสุดท้ายผมทำไม่ได้แม่งยากเกินนะครับก็ไม่รู้นะว่าคราวนี้ทำได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องพยายามดูนะครับผมแบบ11แม่งอย่างยาก12กูจะไหวได้ยังไงกันกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็วันนี้ มีตัวละครใหม่เข้าเกมมาเหมือนกันนะครับผมนั่นคือตัวละครตัวนี้เลยนะครับกับคุกกี้จาลาเพโนนะครับผมเป็นพริกนะครับผมเป็นพริกจาลาเพโนเนาะก็เป็นธาตุไฟตัวใช้ธนูนะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเกมนี้คิดอะไรไม่ออกออกตัวใช้ธนูนะครับผมตัวใช้ธนูแม่งแบบ ล่า ก่อนตัวแรกเลมอนเซนเป็นธนูต่อมา เป็นโคฮิราบินะครับผมก็จะเป็นแบบเป็นปล่อยพลังก็แบบเป็นตัวละครระยะไกลไงคือไม่รู้นะว่าเป็นอะไรกับระยะไกลมากนะครับผมไอ้นี่ก็ระยะไกล Candy Drop Cookie ก็ระยะไกลนะครับคือตัวนี้ก็เหมือนกันแบล็คเบอร์รี่คุกกี้ก็ระยะไกลเกมนี้เป็นอะไรไม่รู้กับตัวละครตีระยะไกลนะเว้ยคือตัวละครตีระยะใกล้เนี่ยแม่งยังไม่มีเลยนะเว้ยที่เป็น rate กาชาเพิ่มมาใหม่นะครับผมแต่ คือแบบมึงออกมาแต่ตัวละครตีระยะไกลอ่ะเพื่อนคือตัวละครตีระยะใกล้กูอยู่ไหนกูไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในวันนี้จะมาเปิดหาเข้ากันนะครับผมกับจาราเพโนคุกกี้นะครับก็ มีเพชร 46,000 การันตีอีก39 โลก็แน่นอนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเปิดได้แน่นอนแต่ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะเปิดเอา3ดาวดีไหมนะครับผมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าดวงดีผมเปิดเอา3ดาวเลยนะครับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะดวงดีแล้วกันนะมีอะไรให้เราเปิดก่อนไหมเอ่ยอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีเนาะอ๋อแล้วใช่แล้วก็ล่าสุดอัปเดตตู้ใหม่มา skin ตัวละคร ไม่พลาดอยู่แล้วเกม Cookie Run ทุกเรียกว่าดีทุกเกมเว้ยมันต้องมีขาย skin ของแท้ต้องมี skin เว้ย ซึ่ง skin ตู้นี้นะครับผมจะเป็น rate up ของ White Wing Royal ของคุกกี้จาราเพโนนะครับผมเป็นตัวละครนางเป็นแบบ skin นางฟ้าแล้วก็ Black Lightning Knight นะครับผมเป็น skin ของ Lemon Says ที่แบบเป็นปีศาจเลยนะครับก็แบบเท่มาก อัตราออกอยู่ที่ 1% ทั้งคู่ก็ยากมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำด้วยนะแบบกิจกรรมเปิด costume เนี่ยก็ได้นู่นนี่นั่นโน่นงั้นเราเปิดหาจาราเพโนก่อนเปิดจาราเพโนเสร็จแล้วค่อยมาเปิด skin ละกันเพราะว่า skin เป็นของใหม่นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเปิด skin มันจะเป็นยังไงนะแอนิเมชันนะครับผมอ่ะ มา ก่อนอื่นจาราเพโนเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม จะเสียเยอะไหมไม่รู้แต่การันตีใกล้แล้วนะครับแต่ขออย่างเดียวคืออย่าโดนการันตีขอแค่นั้นพอนะครับ ไป บับ multi แรก เอาเรียบร้อย ได้เศษมาแล้วนะครับผม1เศษ multi แรกมาก็จัดเกลือกูซะแล้วนี่แหละความเค็มคือเกมนี้นะเว้ยมันแบบต้อง100 roll จริงๆอะถ้าไม่100 roll คือมันไม่ออกเลยนะเว้ยท่านผู้ชมรู้ป่ะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันแจกของเยอะมันแจกของเยอะแบบแจกเยอะมากจะเกลือไปก็ไม่เสียหายเท่าลูก Cookie Run Tower เว้ยเอ้ยไม่ใช่ Cookie Run Tower Cookie Run Kingdom Kingdom เนี่ยบางทีมันจะแจกมันก็แจกเว้ยพอมันจะไม่แจกมันก็ไม่แจกเลยนะครับ Kingdom นะครับผมก็มาไปกันต่อกันที่ multi ที่2นะครับผมกับ Jalapeno นะไป บับ อย่าง โอเค การันตีชัวร์จังหวะเนี้ย multi ที่3นะครับผม ไป โอ้โหแม่งใบทองอ่ะอยากเห็นใบทองอ่ะจริงๆบับ การันตีจริงๆการันตีจริง โอ้โหเป็นอย่างนี้ทุกคลิปเลยเวลาผมเปิด Cookie Run Tower อ่ะแม่งคือแบบเกลือตลอดเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรการันตีแล้วนะครับอ่ะ multi ที่4นะครับผม โอ้โหและใบทองและใบทองการันตีเพื่ออะไรวะ คือมึงการันตีอยู่แล้วว่ามึงไม่ต้องใบทองก็ได้นะ คือมึง คือมึงจะออกทองให้กูทำไม กูไม่เข้าใจ เนี่ยนะแล้วมันก็ธาตุไฟก็การันตีอยู่แล้วแหละตัวที่9แต่ถ้าออกก่อนตัวที่9เนี่ยแสดงว่าของแถม นะครับผมใช่ แต่ก็ได้เพราะมันการันตี มีแถมไหม ขอดูหน่อยสิ อันนี้จาราปิโน โอเค อันนี้ออกก่อนการันตีแค่ไม่กี่โลนะครับผมน่าจะ5โลออกก่อนการันตี5โล มีแถมไหมอ่ะ คำถามผมคือมีแถมไหมนั่นสิอยากรู้ว่ามีแถมไหมนะครับ ขอออกอีกตัวนึงได้ไหมขอแบบแถมไหมไอ้อีกตัวนึงฟรีๆเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่า เอ้ย แม่งเอ้ย แถมตัวอะไรไม่แถมแถมตัวนี้ที่ผมไม่ได้ปั้นโอ้โห เสียดายว่ะเสียดายโอ้โหคาโมไลแบบแถมคาโมไลกูทำไม แต่ก็โอเค multi นี้ดีนะครับ epic 2ตัวก็ได้คาโมไลมาด้วยนะครับผม โอเค น่าจะเราเพโนมาแล้วงั้นไปเอา skill ด้วยดีกว่าการ์ด skill นะครับผมอีกตั้ง80กว่าการันตีแต่ก็ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าการ์ด skill เนี่ยผมดวงดีผมมั่นใจ นี่ไงเป็นไงกูบอกแล้วกูดวงดีการ์ด skill มันเป็นอย่างนี้ตลอดคือเปิดตัวละครแม่งแทบไม่ออกพอเปิดการ์ด skill ปุ๊บแม่งออกรัวๆนะครับ ใช่ไหมเอ่ย อ๋อโอ้โหดาโกโก้ มึงผิดไปไกลเลยอ่ะมึงออกผิดไปไกลเลยอ่ะเอาไปกันต่อนะครับผมการ์ด skill มันต้องออกนะ epic ขอเลย โอ้ย ไปกันต่อไปกันต่อการ์ด skill ขอดีๆขอดีๆพ่อมดไม่ใช่นะพ่อมดนักพยากรณ์นักพยากรณ์ขอดีๆนั่นแหละนั่นแหละการ์ด skill จาราเพโนจบเลย ผมมั่นใจว่าคุณทำได้เว้ยนักพยากรณ์ โอ้โหและโอ้และลึกลึกด้วยนะครับ บับเรียบร้อยนั่นแหละมันโอ้2ใบว่ะเอาว่ะ อู้ โอ้ย แบล็คเบอร์รี่ขอบคุณมากนะครับผมโอเค อุ้ยดีว่ะคุ้มจริง โอ้โหแบบคุ้มจัดเลย ได้มาแบบแพ็คคู่ตัวละครก็เปิดได้2 epic การ์ด skill ก็เปิดได้2อันโอ้โหนี่มัน combo คอมจอยกันแบบเข้าถึงพริกถึงขิงโอ้โห เอาเรื่องจะจัดนะครับเปลี่ยนเลย ก็ไปลอง test มาแล้วนะครับผมในโหมด test ฟรีนะก็ เป็นตัวละครที่แบบ mechanic เข้าใจง่ายนะครับผมเก็บ stack กดชาร์จตียิงเป็นธนูไฟก็โอเค แต่ตัวผมมองว่าซอสพริกอาจจะโหดกว่าไงแต่เดี๋ยวต้องอ่าน passive ดูนะครับ อันนี้เป็นชาร์จยิงนะรับเป็น 200% เลยเหรอ อ่ะมันก็อาจจะแรงกว่าซอสพริกมันก็เป็นไปได้นะเว้ยจริงอาจจะแรงกว่าอาจจะนะถ้ามันโดนฮิตหลายๆฮิตอะโอเค ก็ตัวแรกไปได้มาแล้ว เอาอีกสักตัวแล้วกันผมอยากปั้น3ดาวอยากปั้น3ดาวจริงๆนะเอาจริงๆนะก็เปิดต่อแล้วกันหวังว่าจะได้3ดาวในคลิปนี้นะครับผมอ่ะไป multi ที่5ใช่ไหม5 5 5ใช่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  บับโอ้โหพอกูกะจะเปิดต่อมึงก็ไม่ให้กูซะแล้วไง5 multi แล้วนะครับผมอ่ะไป6 multi ขอ3ดาวในคลิปนี้นะครับ ตัวทองกูอยู่ไหนเนี่ย6ไม่มีแสงแสงไม่ใช่อ่ะไป7กันต่อเลย7นะครับผม multi ตัวทองก็ไม่ใช่ปั๊บ แม่งเค็มปีเลย เกมนี้แม่งเค็มจริงนะครับผม เดี๋ยวไปแลกนี่ก่อนนั่นไหนๆก็มี mileage เยอะแล้ว เอามา4ตัวเลย mileage เอ้ย mileage ได้แลกอะไรได้บ้างอ่ะ อ๋อแลกได้ของพวกนี้อ๋อแลกไปเถอะ mileage ไม่เป็นไร แลกตัวกาชาไปเลยนะครับผมไม่ซีอะไรอยู่แล้วอ่ะ multi เท่าไหร่8ปั๊บโอ้โห8เค คือมึงไม่คิดจะออกให้กูจริงเหรอ เอาต้องออกตั้ง3% มึงแย่มากเลยวะ9นะครับผม โอ้โหขออีกสักตัวได้ไหมอ่ะจริงๆคืออยากได้อีกสักตัวหนึ่งอ่ะได้เปล่าเพื่อน10นะครับผม แม่ง epic แม่งไม่โผล่เลยยัดเคเอาเรื่องจัด โอ้โหคือกูอยากได้3ดาวไงไม่ใช่หรอก11นะครับ โอ้โห หนักแล้วล่ะอาการหนักมากนะครับ กูว่ากูโดนการันตีอีกรอบหนึ่งโอ้เกือบแล้วมึงเกือบแล้วนะต้องดูดาวว่าธาตุไฟหรือเปล่าขอดูดาวหน่อยสิดาวธาตุอะไร ไอ้ดาวธาตุดิน โอ้ดาวธาตุดินแล้วใครอันเนี้ยธาตุดินเนี่ยใคร ตามนั้นนะครับทุเรียน ทุเรียนมาอีกแล้วตามมาหลอกหลอนผมไม่เลิกจาก Candy Drop แม่งยังตามกูมาอีกโอ้โห แม่งเงยอ่ะ ผมขอ2ตัวในคลิปเนี้ยไอ้ Jalapeno เนี่ยมันแม่งการันตีเอาเข้าไปหนักนะเนี่ยหนักจริง อาการหนักนะรู้เปล่า <laughs> อาการหนักนะครับเปิดทีละซิงเกิลเลยแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากเสียเพชรเท่าไหร่นะ โอ้โห นั่นแหละไป แป๊บ โอ้โห มาแต่ว่าการันโอ้โห อันนี้การันตีแล้วมึงยังเป็นสีฟ้าสีฟ้าและแบบมันฟ้าหมดเลยนะเว้ย แต่มีดาวนะครับผมเนี่ยอันนี้คือแอนิเมชันเกลือสุดเว้ยแบบเกลือสุดๆเลยนะครับผมแบบแสงไม่มีกดที่ตัวไม่มีแต่มันเป็นสีมันมีดาวก็แค่นั้นเองนะครับ รอกู2การันตีติดนะครับผมแม่งเงยกูถามจริงคือกูอยากเอามึง2ตัว ที่ผมจะเอา2ตัวเพราะว่าผมสามารถปั้น2ดาวปุ๊บแล้วผมก็ไปเก็บเศษจากอีเวนต์ได้อีก10เศษแล้วผมก็ปั้นขึ้น3ดาวเลยนะครับผมก็คือที่เราจำเป็นต้องเปิดเนี่ยเปิดแค่2ตัวพอเปิด2ตัวขึ้น3ดาวนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเปิดต่อก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ผมเอาแค่3ดาวพอนะ เนี่ย เปิด2ตัวได้3ดาวเก็บเศษตรงนี้ปุ๊บปั้น3ดาวแล้วก็ได้อีก10เศษนะครับผมเนี่ยผมเอาแค่นี้พอนะเพราะว่า คือเอาจริงอะอีเวนต์เปิดตัวละครได้เศษอะคือคุ้มนะเว้ยผมบอกเลยคุ้ม ถ้าจะเปิดจริงๆนะเปิดเอา2ตัวเปิด2ตัวพอนะครับผมท่านผู้ชมนะแค่นั้นก็คือจบเลยนะไม่ต้องเปิดต่อแล้วก็ได้นะครับผม เอาแค่3ดาวแล้วก็เก็บเศษ10เศษตรงนี้แล้วก็จบแล้วแล้วผมก็จะไม่เปิดต่อแล้วนะครับผมอ่ะผมก็จะไปข้ามเรียบร้อย แหม happy ต่อไปตู้ที่จะเปิดกันนะครับตู้ skin นั่นเอง ไม่รู้นะว่าแอนิเมชันเป็นยังไงแต่ผมขอเท่ๆเลยกูขออย่างเดียวคือให้มันเท่ก็พอนะครับผมอยากเห็นน่ะอยากเห็นจริงๆว่าถ้ามันได้ skin epic จะเป็นยังไงนะครับผมอัตราออก 2% ก็หวังว่า1 multi หนึ่งรอบไม่ใช่1 multi ดิหนึ่งซิงเกิลจะได้นะครับผมถ้าเป็นไปได้ผมเพราะผมอยากเห็นจริงๆนะอ่ะดูหน่อยสิว่าเปิด skin จะเป็นยังไงนะครับ ศัตรูเปิด มีตัวนางฟ้า เข้าไปตรงที่ชุดรองเสื้อ โบสีชมพูเอ๊ะไม่น่าใช่ แล้วยังไงต่อกด เดี๋ยว
何？
What ฮะ เหี้ยอะไรเนี่ย What the heck อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ what อะไร มันคืออะไร ฮะ เฮ้ย จริงเหรอ นี่คือนี่ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม นี่มันคือ นี่มัน what ฮะ กูไม่เข้าใจ โอเค เปิดซิงเกิลกูได้ skin หน้าตู้ epic rate ออด1%โอเค <laughs> ไม่เข้าใจอะไรแล้ว โอ้โห กูไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แบบกูได้ยังไงอะ ไม่รู้ แต่กูได้แล้ว โอ้โห เอา อะไรวะเนี่ย กูงง โอ้โห และของแท้ เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย เอาจริงเหรอ skin ที่แบบแม่งเปิดหาอย่างยาก และกูได้ในรอบเดียวซิงเกิลแรกที่ผมเปิดด้วย แบบ ว้า อะไรวะเนี่ย เนี่ยผมยังไม่ทำเนี่ย mission เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็เห็นว่าผมยังไม่เคยเปิดตู้ skin เลย นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเปิด skin แล้วแบบอะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยบอกไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยจังหวะนี้ โอ้โหอ๋ออันนี้มันแจก skin โอ้แจก skin คุกกี้ equip any costume เอาเมื่อกี้เพิ่ง equip ไปโอเค โอ้โห อะไรอะคูคุกกี้ transformation อ๋อเป็นเรื่อง อ่ะเก็บอีก แล้วเนี่ย complete raid mode 1ครั้ง using very costume <laughs> วาด เฮ้ย ผมไม่ได้อยากเชื่อใจตาตัวเองแล้วผมเห็นอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม บ้ามากอ่ะ เฮ้ย คนเรามันจะดวงดีขนาดนี้ได้ยังไงกัน แล้วทำไมเมื่อวานมันไม่ดวงดีเหมือนอย่างนี้บ้างวะไอเกมแมวเวนั่นนะเมื่อวานอะคือแบบอะไรก็ไม่รู้อะแม่งเกลือยับเลยแล้วแบบทำไมวันนี้มาดวงดีเกม Cookie Run Tower กูไม่เข้าใจกูไม่เข้าใจอะไรแล้วกูงง เฮ้ย คืออันนี้มึงก็ดวงดีเกินไป ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะกำหมัดเฮ้ยพี่อะไรของพี่วะแบบมึงเปิดได้ไงเนี่ยกูไม่รู้ กูจะรู้ได้ไงอ่ะอยู่ๆมันก็ดวงดีอ่ะ งงชิบหายเลยอะไรวะ เฮ้ย กูไม่อยากเชื่อเลยว่ากูได้เหรอกูได้เหรอ โอ้โห กูงงมากเลยเนี่ย โอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้นวะ งงไปไกลตาแตกเลยทีเดียวนะครับผมจังหวะนี้ใช่กูไม่มีอะไรจะพูดด้วยหมดคำจะพูดเลยด้วยซ้ำ What the heck มันเกิดอะไรอย่างขึ้นวะ เดี๋ยวนะผมต้องทำอะไรวะเนี่ย ผมจะเปิดหา ที่อัปเกรดไฟนี่โอเค งงมึนมาหมดแล้วเนี่ยตอนนี้มึนหัวมากเลยเกิดที่อะไรขึ้นกูไม่เข้าใจ เมียนอันนี้เปิดเปิดไป What เฮ้ย เฮ้ย อาวุธ unique ไอ้ what กูมีแล้วไม่ใช่อะไรคือกูมีแล้ว มึงเห็นนี่ไหมกูมีแล้วมึงให้กูมาทำไมอีกอันนึงโอ้ what อาวุธ unique อะไรวะเนี่ย คลิปนี้มันเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย กูงง โอ้ย กูไม่เข้าใจเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ my god หมวกโจรสลัดโอ้เหี้ย งง กูไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอีหยังขึ้นเนี่ยโอ้ my god ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคลิปนี้ ถึงจะเปิดตัวละครเกลือก็จริงแต่กูเปิด skin แล้วมันแบบมันขนาดนี้เลยเหรอ มันอุบา ของแท้ โคตรของแท้เลยอ่ะ ผมอัพหน่อยแล้วกันอัพไปก่อนอัพไปก่อน เฮียไม่เข้าใจมันเกิดได้ยังไง กูทำไปได้ยังไงก่อนคือมือกูเป็นไรเนี่ยอยู่ๆมือกูก็ God Hand ฮัลโหล What the heck เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮียงง งงแบบงงจริง เดี๋ยวผมเอา skin ไปลง raid ใช่ไหมเอา skin ไปลง raid หนึ่งครั้งนะครับผมเพราะมันบอกให้เราเอาไปลงเนาะแล้วก็จะได้30ตัวกาชาเปิด skin ต่อแล้วเราก็จะเปิด skin นั้นต่อปิดท้ายคลิปนี้นะครับใช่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  ลง raid ต่ำเลยกดฟรีไปเลยเดี๋ยวผมเล่นเพลินเล่นอย่างนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไร เพราะมันแค่ให้ลงไง อ๋อนี่ไงก็มีคนเอานักกล้ามมาลงด้วยนะครับผมนักกล้าม skin บล็อกเคอรี่ <laughs> ไม่รู้แล้วขอลงสักรอบนึงก่อนละกันงงไปหมดแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะก็ไม่เข้าใจเนี่ย skin epic เนี่ยเฮ้ย skin epic อันแรกของในเกมที่แม่งเพิ่งเข้ามาแล้วแม่ง โอ้ยสวยว่ะจริงสวยสวยมาก นางฟ้าสวยจัดเลยว่ะ เฮ้ยงงไปหมดแล้วอ่ะไม่เข้าใจ ใครก็ได้ช่วยอธิบายเหตุการณ์นี้ให้ผมฟังทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้โห โอ้ my god ทีมโซดามันปาดแป๊ดแม่งบอสตายเลยก็เข้าใจ raid ระดับง่ายสุดนะครับไม่มีอะไรมาก โอเค อ่ะไปข้ามเรียบร้อยเล่นเสร็จละลง skin เอา skin ไปลง raid ใช่ อ่ะมากดรับลูกบาศก์ให้ครบนะครับผมอ่ะได้หนึ่ง multi แล้วเราก็จะไปเปิด ปิดไปเปิดปิดท้ายในคลิปนี้แล้วกันนะเปิดตู้ skin โอเคผมไม่รู้ว่าดูเป็นไหมแต่เมื่อกี้ test ให้ลองดูแล้วว่าถ้าเกิดว่า ไอตัวนางฟ้าเนี่ยโผล่มาแล้วก็ไปตรงที่รองชุดแล้วมันผูกโบสีชมพูไว้โบชมพูมันหมายความว่ากูได้ epic เพราะว่ามันเป็นโบชมพูผมเชื่อว่าถ้ามันเป็นมีแต่ rare เนี่ยก็น่าจะเป็นโบสีฟ้าแต่ถ้ามันไม่มี rare เลยก็น่าจะเป็นโบสีน้ำตาลอย่างนี้ใช่เปล่ากูไม่รู้นี่เป็นแค่การสันนิษฐานขั้นต้นเบื้องต้นของผมเพราะว่าผมไม่เคยเปิดเลยแต่มันก็อาจจะใช่ก็ได้เพราะมันเป็นโบชมพูตั้งแต่ที่ผมเปิดครั้งแรกเมื่อกี้มันโบชมพูแล้วมันได้เลยคือกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ผมเปิดแล้วกันอ่ะเปิดต่อถ้ามันออกโบชมพูอีกก็ให้เราดูไว้เลยนะครับว่าออก epic อีกตัวหนึ่งแน่นอนการันตี ไม่รู้เหมือนกันกูก็ไม่รู้เอาไปดูแล้วกันอ่ะไป มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกูก็ไม่เข้าใจ อ่ะวิ่งไปผูกโบสีอะไรอ่ะ ฮะ epic อีกแล้วเหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอมันก็โบชมพูเหมือนเมื่อกี้ เหรอวะ งงว่ะ อ๋อไม่ใช่อ๋อคือกดปุ๊บมันจะเป็นแสงโอเคเข้าใจละ ถ้ากดไปแล้วมันเป็นแสงเนี่ยมันเป็นอ๋อแสงสีฟ้าคือได้แค่ rare โบไม่เกี่ยวเนาะโอเค ตามนั้นนะครับโบไม่เกี่ยวเว้ยกดปุ๊บแสงสีอะไรออกสีอะไรก็คือตามนั้นเลยเมื่อกี้กูกดออกแสงสีรุ้งกูงง เป็นใครใครก็งงบอกว่ากูถามจริงมึงออกรุ้งขนาดนั้นเนี่ยกูก็อึ้งดิแบบฮะอะไรวะ แบบ what I am seeing นี่กูเห็นอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วมันมีแต่โอ้โหเท่ว่ะจริงเกมนี้ทำ skin เท่จริงมากเท่เท่เลยอ่ะเท่ เท่มากเท่มากโอเคนะผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการเปิดกาชาหาคุกกี้ Jalapeno Cookie นะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะไป อัพของปั้นของแล้วกันให้มันดีกว่านี้นะครับผมก็ หวังว่ามันจะ เก่งอย่างที่ผมคาดหวังไว้นะครับผมแล้วก็ได้การ์ด skill มาด้วยใช่ไหม ไม่งงไปหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆ โอเค อันนี้เอาเปิดไปเลยได้จากลง Tower Lift นะครับ การอัพ skill ดิน มีอะไรเปิดได้บ้างเนี่ย โอเค ที่เหลือก็ของอัปเกรดนี่โน่นนะครับผม เฮ้ย เปิดเลยเมื่อกี้เห็นนะ การ์ด skill เปิดเอาอันนี้อีกสักนิดหน่อยแล้วกันไอ้การ์ดดาวนี่ก็คือมันใส่ได้ทุกตัวนะครับผมจะใส่ให้ใครก็ได้นะมันใช้ได้หมดเลย มีอะไรให้เราเปิดอีกไหม8 9แลกเลยก็ได้ไม่เป็นไรกูแลกเลย พวกกูเซียนกาชามากตอนนี้แม่งดวงดีเกินไปจนกูงงไปหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช้เพชรสิ เดี๋ยวนะร้านค้าเพชรอยู่ไหนวะ อ๋อมันเพิ่มแถบโอเค get ละ ปึ๊บ เปิดอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมปิดท้ายคลิปนี้ให้มันแบบ successfully โอ้แต่คลิปนี้มันก็เวอร์กันแบบมันเวอร์มากเลยนะเว้ยจริง เปิด skin โคตรเวอร์เปิดตัวละครแม่งก็เกลือตามสภาพแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าแลกๆกันไป แม่งแต่ดีจริง เปิด skin ครั้งแรกแล้วกูได้ epic เลยนี่คือกูโคตรงงว่าทำอะไรได้ยังไงวะเฮียเคโคตรโคตรฟลุกอ่ะมันเป็นแบบ moment ที่ฟลุกมากๆผมคิดว่า moment นี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับผมอีกแล้วในอนาคตก็ได้นะครับผมนะก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นแบบคลิปแรกและคลิปสุดท้ายเลยมั้งที่กูจะเปิด skin ได้ง่ายขนาดเนี้ย ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาจจะนะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม ก็ มาคลิปหน้าเรามาเปิดกาชา Cookie Run Tower of Adventure กันต่อนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าจากคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ